คุณโอมเห็นอาจารย์วีระยังเชื่อไหมคุณโอมถามว่าอิตาบ้าเนี่ยใคร คุณโอมไม่รู้จักบอกอาจารย์วีระไงวีระไหนวีระที่ว่าช่างแม่งเลยแต่ว่าเนี่ยมันเป็นใครอ่ะก็นี่ไงคุณโอมบอกนี่ไงประชาชนอยากได้อะไรต้องลงมือทำฮะ จะได้รับโทษหรือไม่ก็ช่างแต่ เมื่อเห็นความผิดตรงหน้าอย่าปล่อยผ่านครับจะเล็กจะน้อยเนี่ย ก็ต้องไม่ปล่อยผ่านเพราะว่าความผิดมันเริ่มจากเล็กน้อยนี่แหละกินบ้านกินเมืองก็เริ่มจากฝ่าไฟแดงนี่แหละ การโกหกเป็นมารดาของความชั่วทั้งปวงเริ่มโกหกพ่อโกหกแม่โตขึ้นมันก็โกหกประเทศชาตินี่แหละ คุณโอมฮะนี่ไปสนับสนุนคุณโอมด้วยนะคงรู้วิธีทาง แกผ่าไทรอยด์แผลยาวเสียงไม่มีเนี่ยไม่ต้องไปด่ากันนะแกถูกผ่าไทรอยด์มาตลอดเสียงแกถึงได้แหบคนไปบูลลี่กันอีกเนี่ย ผมไปหลายๆหนผมไปกิจกรรมกับคุณโอมแล้วก็กลุ่มหลายๆกลุ่มนะฮะจิตอาสาเนี่ย เจอมาเยอะนี่เล่านอกเรื่องก็ได้ไปรับเสด็จนี่แหละอีพวกอีสายล้างตูดอย่างเงี้ยไอ้พวกเสื้อแดงอ่ะมันก็ตะโกนด่าคุณโอมนะอีกระเทยอีตุ๊ดคือพุ่งตรงแล้วไงอ่ะ คือพวกนี้พอโดนด่าเขาก็ต้องเฉยๆนะเพราะว่าตำรวจก็แบบขอนะครับพี่คือเขาไม่ได้อยากมีเรื่องหรอกแต่ว่าพวกมันรับเสด็จไงแต่มันยั่วยุว่ามันต้องการภาพว่าพวกเราวิ่งเข้าไปตีมันไงมันถึงได้มีว่าไอ้สายน้ำโอ้ยกูด่ามันขนาดนี้อีตุ๊ดอีควายอีลักกระเพศสมมติด่าเงี้ยมันด่าจริง กวนตีนมากพวกเราก็แบบนั่งเฉยๆอะเพราะว่ารับเสด็จไง มันอยู่ซีกโน้นสนามหลวงผมอยู่กับหูดูกับตาเลยกูอยู่พวกเราไม่ไปมันข้ามมาอีสายล้างตูดข้ามมาเสร็จมึงถลาเข้ามาเจอตีนมึงไปถือไปฟ้องไปแจ้งความอีกมึงเข้ามาหาตีน อย่างเงี้ย คือใครไม่ลงพื้นที่ไม่รู้นะมันใช้ความอดทนแต่นั่นไม่เกี่ยวหรอกจะล้อก็ล้อไป ก็นี่ไงอาจารย์วีระถามว่าทำไมไม่แจ้งความคุณโอมไปแจ้งความแล้วนะฮะคุณทรงชัยเนียมหอมชื่อจริงของท่านนะครับกลุ่มประชาพักพิทักษ์สถาบันเข้าไปที่เพจนี้ได้ไป inbox คุยกับคุณโอมได้นะหรือในไลน์กลุ่มที่พวกเรามีกันอยู่เนี่ยด่าเที่ยงด่าทุ่มเนี่ยคุณโอมก็อยู่ไปคุยได้โอมเนี่ย เดินทางไปที่สน.บางซื่อทำไมไปบางซื่อคุณโอมมันไม่ซื่อ เฮ้ยไปบางคด ไปบางซื่ออะสรุปอะ ไปแจ้งความเรื่องนี้แหละว่าเฮ้ยมันแต่งกายเป็นยังไงเนี่ย บุคคลต้องห้ามตามกฎสำนักนายกรัฐมนตรีโน่นโน่นโน่นนี่นี่นั่นนั่นนั่นมีโทษนี่นี่นี่นั่นพูดตรงนะโทษก็จำคุก1 ปีแต่ว่านั่นคือสูงสุดศาลจะรอลงอาญาก็ได้ อันนี้แล้วแต่ศาลเนี่ยคือมันถึงได้แล้วไง แล้วไง ขนาดโทษกู10 ปี1 ปีกูยังไม่ติดสักวันเลยแล้วไง ก็นี่ไง แต่มันต้องมีคนแบบนี้ฮะผมก็ไม่ได้หวังว่ามันจะได้รับการลงโทษหรอกแต่ ก็ถูกอย่างที่อาจารย์วีระว่า ก็ถ้าผิดไปแจ้งความดินี่ไงแจ้งแล้วไงปรบมือให้คุณโอมด้วย โถลูกน้องใครจะไปเตือน โดนเตือนก็มันก็ถีบส่งออกหมดน่ะ คือที่ผมรูปไงเป็นรูปกอดกันเงี้ยเอ้ยนายกมนตรีไว้แจ้งความไว้คนที่มากอดกูมันแต่งกายผิดระเบียบเงี้ยหันไปมองกระจกกูก็ผิดเหมือนกัน คือมันนึกจะทำอะไรก็ทำกันนะพ่อทั้งลูกกับพุ่งตรงก็แล้วไงแล้วนี่ไงมันแสดงให้เห็นว่าแล้วไง อะไรเดี๋ยวก็เลือกเป็นไงพวกสลิ่มอิจฉาเขาละสิเนี่ยมันก็ไปแจ้งความสิเนี่ยคนที่สนับสนุนก็จะพูดอย่างนี้ไง แต่พูดตรงๆมันผิดไหมผิดหยุมหยิมไปก็หยุมหยิมจะว่าเรื่องใหญ่ก็เรื่องใหญ่เพราะว่าเรื่องเล็กน้อยมันยังไม่สนใจเลย แล้วมันก็ทำมาตลอดไงมันก็เลยเป็นเรื่องปกติไงว่าอิจฉาก็เลยสิเป็นนายกกันสิก็เขาก็จะแจ้งความก็เรื่องของเขาไง คุณโอมไปแจ้งความแล้วไงให้กำลังใจคุณโอมอีกครั้งหนึ่ง ข่าวผมหายไปไหนหมดเนี่ย เห็นไหมข่าวหายหมดเนี่ยเป็นคุณโอมไปเสร็จแล้วปั๊บถึงไหนแล้วเนี่ยโอมนะโอมประชาพักพิทักษ์สถาบันเสร็จมานี่